เคสที่เคยบอกว่า สั่งของแล้วไม่รับแล้วเดี๋ยวน้าเบียร์จะ ทำให้หนึ่งเคสให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือเคสนี้นะครับเนี่ย น้าเบียร์เพิ่ง จบเรื่องกับเคสนี้นะครับนะก็ ฝาก อันนี้ฝากบอกกันเลยดีกว่าฝากบอกคุณครูนะครับหรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่น้องมีมือถือนะเตือนน้องว่าอย่ากดสั่งอะไรเล่นห้ามกดสั่งอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่งั้นจะเจอเคสแบบนี้นะครับนะไม่ใช่แค่ร้านน้าเบียร์ร้านเดียวนะโดนกันทุกร้านนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาว่างมาเอาผิดกับเรื่องอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวน้าเบียร์จะบอกให้ว่านี่น้องคนนี้นะสั่งรอกเข้ามาแปดตัวนะครับรอกตัวนี้แปดตัวตัวละห้าร้อยเก้าสิบนะครับสาย พี อี ม้วนละสี่ร้อยนะครับสาย พี อี ม้วนละสี่ร้อยสั่งเข้ามากี่ม้วนแปดม้วนเหมือนกันนะครับลองไปคำนวณเอาเองแล้วก็ยังมีคันเบ็ดแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะครับมีมีเหยื่อปลอมอีกนะครับนะเคสแบบนี้นะครับคือการสั่งแบบ ตอนแรกคิดว่ารวยสั่งไปแจกเพื่อนอะไรอย่างนี้นะตอนแรกคิดว่ารวยนะครับเราเราให้ใจลูกค้าเสมอนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปล่อยตีกลับนะครับปล่อยตีกลับโอเคไหมแล้วให้ชื่อที่อยู่มาไม่ตรงนะครับชื่อไม่ตรงที่อยู่ไม่ตรงนะครับคิดว่าตามตัวไม่ได้ยังไงก็ตามไม่ได้แต่ทำได้ครับนะ นะครับถ้าไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจนะเคสนี้จบเรื่องไปที่คุณแม่น้องโอนตังมา สองพัน บาทนะครับก็คือจบเรื่องไม่ต้องไปถึงโรงพักไม่ต้องไปขึ้นศาลนะเพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันคุยกันได้นะครับก็จบที่ สองพัน นะครับแล้วเงิน สองพัน ไปไหนรู้ไหมนี่ครับ เอาไปบริจาคครับผมบอกเลยว่าน้าเบียร์ไม่ได้อยากได้เงินใครโดยวิธีการแบบนี้ นะครับสิ่งที่อยากได้เงินคือการเรา ให้ของคุณคุณเอาเงินให้เรานี่ คือวิธีการที่น้าเบียร์ทำนะคือการขายของครับนะเอาสินค้าไปแลกเอาเงินมานะครับไม่ใช่ ได้เงินโดยวิธีแบบนี้ไม่ต้องการนะครับเงินวิธีแบบนี้น้าเบียร์ไม่ต้องการครับนะ นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจก็อย่าสั่งมั่วอย่าสั่งเล่นนะครับบอกเลยมันยังมีอีกหลายเคสนะ นะครับมันยังมีอีกหลายเคสถ้าโดนตีกลับสั่งของบ่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำอีกเดี๋ยวทำอีกครับเดี๋ยวทำอีกไอ้พวกตีกลับเนี่ยเดี๋ยวทำอีกครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับฝากให้คิดนะฮะแชร์ให้คุณครูแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้พี่แชร์ให้พ่อแชร์ให้แม่แชร์คลิปนี้ไป นะเตือนกันครับเอามาเตือนกันมันจะได้ไม่ต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ขอบคุณครับ